ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีค่ะก็ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมศูนย์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนและทางน้ำนะคะให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานประจำจุดต่างๆในช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะ นายภัครธรเทียนชัยผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีพร้อมคณะค่ะก็ได้เดินทางลงพื้นที่ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารซอยวัดอู่ตะเภาอำเภอเมืองชลบุรีค่ะจากนั้นได้เดินทางไปที่จุดบริการอาชีวะเทคนิคพัทยาและบริเวณท่าเรือแหลมบาลีไฮพัทยาใต้พร้อมทั้งกำชับให้เข้มงวดกับผู้ที่กระทำผิดกฎจราจรอย่างเคร่งครัดนะคะรวมทั้งแนะให้ประชาชนปฏิบัติตามกฎจราจรตั้งสติก่อนสตาร์ทเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางซึ่งจังหวัดชลบุรีเป็นประตูสู่จังหวัดชายทะเลภาคตะวันออกที่มีแหล่งท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากและในแต่ละวันจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศนิยมเดินทางมาท่องเที่ยวค่ะในช่วงเทศกาลปีใหม่ก็จะมีวันหยุดติดต่อกันหลายวันคาดว่าจะมีประชาชนจำนวนมากเดินทางกลับภูมิลำเนาเพื่อเยี่ยมครอบครัวญาติมิตรทำให้ปริมาณยานพาหนะบนทางหลวงมีปริมาณเพิ่มสูงขึ้นอาจส่งผลให้มีปัญหาด้านการจราจรติดขัดและเกิดอุบัติเหตุทางถนนได้ค่ะ ไปกันที่จังหวัดลพบุรีค่ะนายนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้เดินทางไปที่จุดบริการตู้ยามตำรวจวังขอนกว้างถนนพหลโยธินจุดบริเวณบริการสี่แยกซอย 12 บริเวณหน้าปั๊มน้ำมันบางจากตำบลดีลังอำเภอพัฒนานิคมค่ะและจุดบริการวงเวียนโคกตูมซึ่งอยู่ที่หมู่ที่ 2 ตำบลโคกตูมเมืองลพบุรีพร้อมทั้งได้นำน้ำดื่มนำอาหารสำเร็จรูปไปมอบให้กับผู้ปฏิบัติงานในแต่ละจุดตรวจและจุดบริการประชาชนซึ่งแต่ละจุดจะได้มีการบูรณาการเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตำรวจมูลนิธิกำนันผู้ใหญ่บ้านและอปพร.คอยอำนวยความสะดวกจัดระเบียบการเดินทางของประชาชนจัดการจราจรและเฝ้าระวังหรือสังเกตผู้เดินทางและพฤติกรรมเสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคติดต่อค่ะ ปิดท้ายกันที่จุดบริการประชาชนของเทศบาลตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีค่ะนางสุภาพรเทียนชัยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดชลบุรีก็ได้นำน้ำดื่มพร้อมบะหมี่สำเร็จรูปไปมอบให้ตามจุดต่างๆจุดบริการประชาชนของเทศบาลตำบลเสม็ดโดยมีนายสุคนสุวรรณศักดิ์สินนายอำเภอเมืองชลบุรีนางเบญจวรรณสุวานิชนายกเทศมนตรีตำบลเสม็ดพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับค่ะพร้อมทั้งเปิดเผยว่าเป็นห่วงการจัดงานช่วงฉลองปีใหม่โดยเฉพาะโรงงานก็ได้ประสานงานให้ดำเนินการป้องกันอย่างเต็มที่ในส่วนของผู้ประกอบการร้านอาหารและแหล่งท่องเที่ยวก็ได้ย้ำในเรื่องของพนักงานจะต้องฉีดวัคซีน 2 เข็มรวมทั้งการให้ตรวจ ATK และจะต้องปฏิบัติตามที่กระทรวงสาธารณสุขด้วยค่ะ